ครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ก็รักนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ พี่ฟอร์ซบุ๊คครับ
ครับพี่ Daddy's Home
ครับผม
หล่อจังเลย
ให้บุ๊คพูดก่อน
นะ ยิงฉุบไหม
เอ
ได้
ครับผม ก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ อย่างที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะที่นี่นะวันนี้ ขอบคุณหลาย ๆ อย่างที่ทำให้พวกเราได้พบกัน ก็พวกผมก็มีความสุขมาก ๆ นะครับ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ จริง ๆ มันก็เป็นเหมือนความฝันของเด็กหลาย ๆ คนเหมือนกันที่วันหนึ่งก็ไม่ได้คิดว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ก็ขอบคุณทุกการ support นะครับ ขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามาตลอด ถ้าไม่มีแฟนๆทุกคนก็คงไม่มีพวกเราทั้ง 7 คนที่นี่นะตอนนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ถานะครับ แล้วก็บ้าน GMMTV ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็พวกเราดีใจมากๆครับที่ได้มาอยู่กับครอบครัวนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งนะครับ ซึ้งใจจริงๆที่ไม่ว่าพวกเราจะเดินไปทางไหนก็มีทุกคนคอยนำทางให้ ขอบคุณที่คอยดุคอยว่าคอยเตือนแล้วก็อะไรที่ไม่เข้าที่เข้าทางก็ตักเตือนกันได้ พวกผมทุกคนก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าพวกเราก็ยังเป็นเด็กคนหนึ่งแหละในบางเรื่องเราก็อาจจะไม่ได้มีการจัดการที่ดีหรือว่าไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าพวกเราทุกคนก็พร้อมจะปรับปรุงนะครับ เพื่อทำให้มันดีขึ้น เพราะว่ายังไงแฟนๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามาเสมอมา ก็ขอบคุณมากๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้ก็คือพ่อแม่ผมมาดูด้วยแล้วก็ครอบครัวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความรักผมเป็นอย่างดีก็รักทุกคนนะครับ
เอาล่ะก่อนอื่นเลยครับจ้าได้จ้าสู้อยู่แล้วจ้าก่อนอื่นเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณ GMMTV ครับที่ให้โอกาสผมเนาะได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยในชีวิต เอาจริงๆชีวิตผมเนี่ย ไม่เคยคิดว่าตัวเองโตมาจะไปอยู่จุดไหนจะไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เคยคิดด้วยว่าจะมาเต้นเอาเป็นเอาตายอยู่ตรงบนเวที <laughs> เป็นครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตแล้วที่ได้เต้นหนักขนาดนี้ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสได้ลองอะไรใหม่ๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับครับ ที่คอยให้กำลังใจผมตลอดครับ ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ตาม คุณก็จะอวยผมสุดๆ จนบางทีผมก็รู้สึกว่า โอ้ นี่เราเก่งวะเนี่ย นี่เราเท่ขนาดนี้เลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะครับ บางคนอยู่มาโหตั้งแต่ผมจบปี3มาก็กี่ปีแล้ว6-7 ปีแล้วเนาะ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งรู้จักกันก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ และที่สำคัญขอบคุณฟอสครับ พูดไม่เยอะเพื่อนไม่ต้องเขิน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีเสมอมาครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาไม่ว่า วันไหนที่ผมท้อก็จะมีฟอสคอยแบบตบหลัง วันไหนที่ตื่นเต้นฟอสก็จะคอยตบหลัง วันไหนทะเลาะกันแม่งตบหัวเลย <laughs> ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจดีๆให้ แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันครับ
เฟิร์สข้าวตังครับ
โอนี่จ้า ก่อนที่มันจะเป็นดราม่าอะไรมากกว่านี้ ผมมีสิ่งหนึ่งครับ Hit me up ก่อนหน้านี้ ขอโทษนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมเห็นน้องๆเต้นแล้วน้องๆเท่ครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนผมกับผมลองเต้นบ้าง วันนี้เพื่อนผมก็มั่นหมายในใจว่าเขาอยากขึ้นมาโชว์บนเวทีครับ
โอ้
นิดนึง
Let me, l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 et me
เธอพอใจ
ขอบคุณครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือเราอยากทำตามสัญญา
ครับ
เพราะว่าเขาทำยอดตามที่เราเคยพูดไว้ครับเราก็เลยอยากจะเต้นให้ทุกคนได้ดูเบาๆครับ
ครับ แต่มาแบบเซอร์ไพรส์มากครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็ วันสุดท้ายแล้วครับก็ ต้องขอบคุณทุกคน อีกครั้งหนึ่งจริงๆแบบ จากใจครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาหากันที่คอย support กันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ทุกคนเก่งมากๆครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนผมครับ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ เราผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายแล้วก็จนได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนอีก ทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากๆที่คอยเป็นกำลังใจหนึ่งกำลังใจแล้วก็คอยอยู่ด้วยกันจับมือกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
เฟิร์ส เฟิร์ส
จริงๆไม่รู้ครับผม
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ฟอนเรียกฟอนเรียกฟอนเรียก
เฟิร์สเฟิร์สมองเพื่อนหน่อย
ไม่เอาอยากมอง มองมองเลยครับ
ไม่ใช่เฉย
ครับ ครับจริงๆ มันหลากหลายความรู้สึกมากเลยครับการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นความรู้สึกขอบคุณเป็นความรู้สึกตื่นเต้นเป็นความรู้สึก กลัวเป็นความรู้สึกได้ลองทำอะไรใหม่ๆครับแต่ว่า พอได้ทำไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงเพลง You Are My Treasure ได้มีโอกาสนั่งเรือ แล้วก็ร้องกับเพลงนี้ไปกับทุกคนมันทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีที่เรามีทุกคนอยู่ตรงนี้ครับถ้าทุกคนลองกลับบ้านไปฟังนะครับ แต่ละท่อนของ You Are My Treasure อะ มันมี meaning มากๆเลยครับแค่เธอจับมือฉันไปด้วยกันไปกับฉันนะเธอ มันยังมีอะไรตั้งมากมายที่เรา ยังไม่เคยได้เจอกันนะครับ
โอ้
โอ้ ครับ
เจ็บจริง
ให้ตัวเองก่อนให้ตัวเองก่อน
ครับขอบคุณ
โอ้
ครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอยู่ตรงนี้เพื่อพวกเราทุกคนเลยนะครับพวกเราทุกคนเนี่ย รักทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ สุดท้ายจริงๆครับ ผมต้องขอบคุณ เพื่อนผมเหมือนกัน เขาก็ อยู่กับผมในทุกช่วงเวลาครับ
มาเล่าเรื่องตลกดีกว่า คือ never too late ครับทุกคน ที่ทุกคนได้เพิ่งรับชมไปเมื่อกี้จริงๆ หน้าสมอเรือเนี่ยเรามี pattern นะ แต่เพื่อนผมบอกว่าวันนี้ผมอยาก hype งั้นเราตัดท่าเต้นออก แล้วเรามา hype กัน สรุปเพื่อนผมเต้น
ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ ไม่แต่ผมก็รักคุณเสมอแหละคือ ผมรักที่คุณเป็นคุณแล้วก็ผมชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันมีมวลของความสบายใจที่เราไม่ได้เจอง่ายๆในชีวิตขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกันครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับ
ข้างหลังโลก